สวัสดีค่ะ วันนี้พิมพ์ก็จะมาแนะนำวิธีการดู G P S ดู Google Maps นะคะ ให้สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เป็นคนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่ รถพ่วง รถเทรลเลอร์นะคะ เพราะว่า Google Maps อะ จี พี เอส อะ คือเขาทำมาสำหรับรถยนต์ขนาดเล็ก และสำหรับพวกเราคือจะมีปัญหาประเภทแบบว่า Google พาเข้าซอยเล็กซอยน้อยใช่ไหมคะ จี พี เอส พาลัดเลาะเข้าหมู่บ้านพา วิ่งผ่าเวลาอะไรไปอย่างเงี้ย คือเขาไม่รู้หรอกค่ะว่า เอ่อ เราขับรถขนาดใหญ่ ไม่สามารถ ขับเข้าในเมืองได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนเลือกเส้นทางเองนะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทาง ก็คือเสมียนอะก็จะ ส่งพิกัดปลายทางมาให้เราใช่ไหมคะ คือที่ใหม่ๆอะเขาจะส่งให้อยู่แล้วแหละ แต่บางบริษัทก็อาจจะไม่ส่ง อาจจะให้เรา search หาเอาเองใช่ไหมคะ ส่งแค่ บอกว่าอยู่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ แล้วก็ให้เราหาเอง แต่บางบริษัทก็ดีคือส่งพิกัดปลายทางมาให้เราเลย แต่ระหว่างทางคือให้เราหาวิธีทาง วิธี หนทางไปเอง ก็คือณตรงระหว่างทางนี่แหละที่เราจะมีปัญหานะคะ คือปลายทางอะ จี พี เอส น่ะจะพาไปเรา พาเราอะไปเป๊ะอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าคราวเนี้ยระหว่างทางอะ จี พี เอส ชอบพาเข้าซอยเล็กซอยน้อย เพราะฉะนั้นก่อนเดินทางนะคะ พิมพ์แนะนำให้หา ปากกา ดินสอ สมุดหนึ่งเล่มมาจดนะคะ ว่าคือเราจะเดินทางเส้นไหน ก็ วิธีการดูนะคะ ก็ตั้ง จี พี เอส ไปเลย แต่ว่ายังไม่ต้องให้เขานำทางนะคะ เราก็เลื่อนๆดูก่อน เลื่อนๆดู อ่ะ ดูปลายทางก่อน ปลายทางนะคะ ดูซิว่าตำแหน่งใช่ไหม วิธีการดู ก็คือนี่นะคะ สลับไป ตรงดาวเทียมนะคะ เราก็จะมองเห็นเลย มันเป็นสถานที่ที่เราจะไปไหม อ่า เราจะไปส่งอาหารสัตว์ เป็นไซโล โอเค จี พี เอส ต้องพาเราไปถูกแน่นอนแหละ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ โอเค งั้นผ่าน งั้นเราไปดูเส้นทางระหว่างทางกัน ที่พิมพ์ไม่ใช้ดาวเทียมตลอดเวลาเนี่ย คือใช้ดาวเทียมแล้ว ใช้จำนวนเน็ตเยอะนะคะ ก็เลยไม่ใช้ หมายเลขถนน ยิ่ง เลขจำนวน เยอะนะคะ ถนนยิ่งแคบ เลขจำนวนน้อย ถนนกว้างนะคะ อย่างถนนหมายเลขหนึ่ง เป็นถนนพหลโยธินนะคะ ซูมลงไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นชื่อถนนนะคะ ถนนพหลโยธิน โอเค เลนใหญ่ คือพิมจะเป็นคนที่ชอบตั้ง จี พี เอส แล้วก็คือ เวลาพิมพ์บอกทางเพื่อนอะพิมพ์จะบอกอย่างนี้นะคะ บอกเป็นหมายเลขถนน บอกเป็นจุดสำคัญนะคะ อันนี้ จี พี เอส ให้เราเลี้ยวเข้าซอยแยกเกาะคาใช่ไหม คือณตรงเนี้ยเราก็ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจใช่ไหมว่าเลี้ยวได้หรือเปล่า คือจะบอกเลยว่าซอยเกาะคาเลี้ยวได้แต่ว่าติดเวลานะคะ เพราะว่ามันผ่านหน้าเทศบาล ผ่านหน้าตลาด และตลาดทางเหนือคือตั้งตั้งกันตั้งแต่ตั้งแต่ตีสามนะคะ ผ่านที่ว่าการอำเภอด้วย คือถ้าเกิดมันยังไม่สว่างอ่ะมันไปได้ แต่ว่ามันก็เป็นซอยเล็กๆแหละ ตู้คอนเทนเนอร์ก็ไปผ่านนะ แต่ก็ระวังสายไฟนิดนึง ก็ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเราวิ่งเส้นนี้เลยค่ะ วิ่งหมายเลขหนึ่งพหลโยธินให้สุดนะคะ จนไปตัดถนนนี้ คือเราซูมลงมาได้นี่ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เข้าเส้นนี้ เราก็วิ่งอ้อมนิดนึง แต่สำหรับสิบล้อหกล้ออ่ะ คือถ้ายังไม่ไม่เป็นช่วงติดเวลาก็ไปได้นะคะ เพราะว่ามันล่นระยะทางไป แต่ก็ไม่แนะนำอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นทางเข้าหมู่บ้านเขาอะเนาะ ก็วิ่งจนถึงสี่แยกตรงนี้นะคะ ก็จะมีทางฉีกซ้ายเห็นไหม ไปถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่ง ถนนชื่อเชียงใหม่ลำปางซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะ ถนนไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่นะ นี่นะคะซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง แล้วก็ดูไปว่าจะมีให้วิ่งถนนเส้นเล็กๆอีกไหมหนึ่งหนึ่งนี่คือวิ่งได้สบายเลยนะ อ่าหนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หกก็ยังวิ่งได้อยู่นะคะ เพราะว่าเป็นถนนหมายเลขสามตัวไม่ถือว่าเล็กนะคะ ถ้าถ้ามีเส้นทางให้เราเลือกระหว่างหมายเลขถนนหมายเลขสามตัวกับสี่ตัวให้เลือกสามตัวก่อนนะคะ แต่ จี พี เอส ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราตั้งตั้งแต่ที่เราอยู่ เขาก็จะเลือกเส้นทางให้เราเลยนะคะ แล้วคือไปเข้าหมายเลข เอ่อ หนึ่งหนึ่งห้าหก เลี้ยวจาก หนึ่งศูนย์หก ไป หนึ่งหนึ่งห้าหก เราก็ไล่ไปดูนะคะ อ้าว งานเข้าแล้วทีนี้ หมายเลขคือ สี่ศูนย์สามสอง อันนี้คือ สี่ศูนย์สามสอง อันนี้ไม่แนะนำให้ไปนะคะ เพราะว่าจะเป็นถนนเล็กมากๆ แล้วก็เป็นทางหลวงชนบท คือถ้าขึ้นต้นด้วย สามพัน สี่พัน ขึ้นไปเนี่ย ให้ระวังเลยสายไฟต่ำ แล้วก็เป็นทางหลวงชนบทนะคะ เนี่ยค่ะ คือมันจะมีแถบสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นตัวหนังสือสีเหลืองๆอย่างเงี้ย ก็คือให้เราย่อลงมา มีทางอื่นให้เราไปไหม คือเราอยู่นะตรงนี้ ถ้าเกิดเรามุ่งหน้าไปทางเชียงใหม่ ใช่ไหม มันก็จะดูอ้อม ดูอ้อมไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวเข้า หนึ่งศูนย์หก ใช่ไหมคะ เลี้ยวเข้าตรงนี้ หนึ่งศูนย์หก ถ้าเราจะวิ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหก เส้นนี้นะคะ เส้น หนึ่งหนึ่งหก เส้นนี้ แล้วก็มานี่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  มันก็จะดูอ้อมเกินไปใช่ไหม งั้น เรา เราเป็นคนขับเราเลือกเลยนะ เราก็จะวิ่งเส้น อืม เราก็จะวิ่งเส้นนี้ละกัน หนึ่งศูนย์หก ถนนลำพูนป่าซางนะคะ หมายเลขสามตัว เอ่อ ผ่านตลาดสดแม่ทองริ้ว สบทา คือแต่ถ้าเป็นถนนหมายเลขสามตัวจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ถนนตลาดป่าซาง สำนักงาน บริษัทน้ำมันป่าซางกรุ๊ป ถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะ เราก็วิ่งเส้นนี้ ลำพูนธนวัฒน์โรงแรมการ์เด้นมิราจปั๊มน้ำมัน พีที หจก วี อาร์ เก้าเก้าเก้า ถนนลำพูนป่าซางนะคะ ก็คือเราก็ย่อลงมาดู อ่ะ เรา เรากะว่าเราจะเลือกถนน หนึ่งศูนย์หก เป็นถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หก ถนนลำพูนป่าซาง คือเส้นเนี้ย หมายเลขสามตัวคือวิ่งได้อยู่แล้ว แล้วก็วิ่งไปจนถึงแยกนะคะ แยกสปุง แยกสปุง อ่า แล้วเราก็เลี้ยวขวาตรงนี้ ผ่านวัดสปุงหลวงมา คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนเส้นทางที่ว่า จี พี เอส บอกให้เราไป แล้วเราไม่ไปอ่ะ จี พี เอส เขาก็จะตามเรามาเรื่อยๆนะคะ เนี่ย สมมติว่าเขาเปลี่ยนตามเรามาแล้วนะ คือ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้ จี พี เอส อ่ะ จะให้เราแวะตรงนี้อีก หนึ่งหนึ่งห้าหก ใช่ไหม ถ้าเกิดเราไม่แวะเข้าไป เราก็วิ่งเส้นนี้ให้สุดเลยนะคะ วิ่งเส้น หนึ่ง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 หก เนี่ย วิ่งข้ามแม่น้ำมา สะพานบ้านเรือน ถ้าเราคิด เรา เราอยากรู้ใช่ไหมว่าสะพานเนี้ย มัน มันแคบไหม เราก็ดูนะคะ ซูมดู อ่ะ มีรถขนาดใหญ่วิ่งอยู่นะ ก็วิ่งได้แหละ ทางก็เป็นทาง สองเลน ขนาดใหญ่อยู่นะ ค่ะ แล้วก็วิ่งนะใช่ไหมคะ แล้วก็ คือ เราก็จำแยกนี้ไว้ แยกเลี่ยงเมืองสันป่าตองนะคะ ชื่อเราก็จดใส่กระดาษนะ เมื่อกี้คือ เราวิ่งหมายเลขหนึ่งให้สุดตัดถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มาหมายเลข หนึ่งศูนย์หก วิ่ง หนึ่งศูนย์หก มาถึงแยก เอ่อ สปุง แยก แยกอะไรนะ แยกสปุง แยกสปุง แล้วก็ตัดเข้า ตัดเข้า หนึ่งหนึ่งหก อันนี้คือเราจดไว้เป็นของเรานะ แล้วก็คือวิ่งจนถึงแยก แยกเลี่ยงเมืองสันป่าตอง แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงเข้าเส้น หนึ่งศูนย์แปด นะคะ ก็คือถ้าเกิดเราวิ่งถนนหมายเลขสามตัว มันจะไม่มีปัญหาเลย คือถ้าเราเปลี่ยนเส้นทางเราไม่ยอมเลี้ยวตาม จี พี เอส อะ คือ จี พี เอส ก็จะตามเรามาเรื่อยๆ แล้ว จี พี เอส ก็จะพาเราไปจุดถึงจุดหมายปลายทางนะคะ แล้วเราก็จำไว้ว่าเราจะต้องวิ่งให้ถึง Tesco Lotus Express ทุ่งเสียวสันป่าตองนะคะ คือ คือถึงสี่แยกแล้วก็วิ่งอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้ เนี่ย อันนี้นะคะ เราก็ต้องมาเข้าตรงเนี้ย ตรง ตรงแยกตรงเนี้ย เราต้องเข้าเลี้ยวตรงข้างเนี้ย คือมันเป็นเส้นทางที่ว่าไม่มีถนนตัดใช่ไหม มันน่าจะต้องไปยูเทิร์นมา เราก็จำไว้ว่า เออ ฝั่งนี้เป็นปั๊มน้ำมัน พี ที แล้วระหว่างที่เราไปหาที่ยูเทิร์นกลับมา คือเราเปลี่ยนเส้นทาง จี พี เอส มันก็จะตามเรามาค่ะ มันก็จะบอกให้เราไปยูเทิร์นกลับมา เราก็มองว่า อืม ทางเข้าอ่ะ มันเป็นยังไง เราจะต้องเลี้ยวยังไง ตีวงยังไงนะคะ แล้วคือเราจะต้องเลี้ยวตรงไหน คือถ้าเกิดมาถึงนะตรงเนี้ย จี พี เอส เขาก็จะพาเราไปยูเทิร์นกลับมานะคะ ถนนหมายเลขสามตัวนี้คือไม่มีปัญหานะ แล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมา แล้ว จี พี เอส ก็จะพาเรานะคะ พาเราเข้ามาถึงตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเรามาตาม จี พี เอส เป๊ะๆเนี่ย จะบอกให้เลยว่างานเข้าแน่นอน เดี๋ยวมาดูนะ ถ้าเราไม่ ไม่ทำการเลคเชอร์ของเราไว้ก่อน ทำการจดของเราไว้ก่อนอะ งานเข้าตั้งแต่ตรงนี้เลย สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สาม สามสอง อันนี้ก็คือจะเป็นถนนเส้นเล็กมากๆนะคะ เลาะแม่น้ำอีกต่างหาก เห็นไหม แล้วคือ เนี่ย ถนนเส้นนี้ไม่รู้ว่าเป็นถนนอะไร เพราะว่าใน จี พี เอส มันไม่มีนะคะ ไม่มีแม้แต่หมายเลขถนนให้เราดูอะ เห็นไหม แล้วก็เป็น ทางเลี้ยวแยกหักศอกด้วย เลี้ยวเยอะมาก นะคะ เลี้ยวข้ามคลองตรงนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเลี้ยวได้หรือเปล่านะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เป็นทางเล็กๆนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ค่อยมีรถวิ่งด้วย อาจจะวิ่งได้แหละ แต่ว่าคือเลี้ยวลำบากนิดนึง คือว่าเลี้ยวก็ต้องเลี้ยวหักศอกเลยอะเนาะ เนี่ย แล้วคือมันเสี่ยงตรงที่ว่าเราวิ่งเลียบแม่น้ำไปด้วยไง เพราะฉะนั้นให้เราเปลี่ยนเส้นทางนะคะ ให้เราเลือกหมายเลขสามตัวดีกว่าหมายเลขสี่ตัว แล้วก็ ให้เราเลือกเส้นทางที่เป็นทางหลัก ดีกว่านะคะ คือแนะนำให้ศึกษาเส้นทางแล้วก็จดเลคเชอร์ไว้ ค่ะ ก็พิมก็จะศึกษาเส้นทางก่อนการเดินทางแบบนี้แหละค่ะ ถามว่ามีพลาดไหม คือมีพลาดบางทีแบบ ขี้เกียจดูปลายทางไง งานเข้า เข้ามาแล้วก็ต้องลุยให้ถึงที่สุด แล้วก็จอดถามคนแถวนั้นเอานะคะ แต่ถ้าเกิดศึกษาเส้นทางแบบนี้เป็นประจำมันก็จะ เออ เราก็จะได้เตรียมตัวถูกว่า เออ ถ้า จี พี เอส ให้เราเลี้ยวตรงนี้ หมายเลขนี้นะ เราก็จะไม่ไป เราก็จะรั้น จี พี เอส จน ไปถึงอีกแยกหนึ่ง แล้วก็ คือก็สำหรับการทำคลิปนี้ก็อยากจะฝากถึงคนที่ดู จี พี เอส อยู่หน้ามอนิเตอร์ด้วยนะคะ คือถ้าเกิดคนรถของคุณอะเปลี่ยนเส้นทางใช่ไหม เปลี่ยนเส้นทางการเดินรถอะ ก็อย่าไปว่าเขานะคะ เพราะว่าคือคุณต้องดูเหตุผลของเขาก่อนว่า เออ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนเส้นทางเดินรถ เพราะอะไร เพราะว่าบาง บางครั้งเขาห้ามรถสิบล้อเข้า บางครั้ง มันติดเวลา บางครั้งคือมันทางแคบทางเล็ก เป็นวิ่งผ่าตลาดไป วิ่งผ่าหมู่บ้านไป เขาไม่สามารถขับไปได้สายไฟต่ำ เขาก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางหรือว่าขับเลยไปก่อนนะคะ อย่างเงี้ยคือ คือคุณก็ต้องเข้าใจด้วย ถ้าเกิดระยะทางมันเพิ่มมากกว่ากันไม่เกิน ยี่สิบสามสิบ โลก็ไม่น่าจะซีเรียสอะไรนะคะ อืม กับการที่ว่าคุณจะต้องเรียกรถยกรถเครนไปยก รถขึ้นจากท้องไร่ท้องนาหรือว่าสายไฟเขาขาดทั้งต้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีประโยชน์ ถ้าเกิดใครให้อยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกก็ บอกไว้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ เพิ่มเติมหรือว่ายังสงสัยอยู่ยังงงๆอยู่ก็คอมเมนต์ถามกันได้เนาะ ขอบคุณค่ะ